สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ บทสนทนาสั้นๆในพระธรรม2พงศ์กษัตริย์บทที่9ข้อ11ถึง13อาจสร้างความสับสนให้เราพอสมควรเมื่อเราอ่านนะครับ ทั้งหมดเป็นการพูดอ้อม ไม่มีใครพูดตรงประเด็น แต่หากเราพิจารณาดีๆแล้ว เราจะพบว่าการสนทนานี้ชัดเจน ตรงประเด็นมากเกี่ยวกับการเลือกข้างนะครับ หลังจากที่ผู้รับใช้ของพระเจ้าหนุ่มเจิมเยฮูอย่างลับๆแล้ว แจ้งข่าวแล้ว เขาก็หนีออกไปทันทีตามคำสั่งของพระเจ้าผ่านเอลีชา พระธรรม2พงศ์กษัตริย์บทที่9ข้อ11 เมื่อเยฮูออกมาพบผู้ข้าราชการของเจ้านายของท่าน พวกเขาพูดกับท่านว่า ทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือ ทำไมคนบ้าคนนี้จึงมาหาท่าน ท่านพูดกับเขาทั้งหลายว่า พวกท่านรู้จักชายคนนั้นและการพูดมากของเขาแล้ว พี่น้องครับเมื่อเยฮูกลับมา นายทหารคนอื่นๆถามว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือ ทำไมคนบ้าคนนี้จึงมาหาท่าน พี่น้องครับ ผมตั้งคำถามว่าทำไมทหารเหล่านี้จึงเรียกผู้รับใช้ว่าคนบ้า ผมได้คำตอบจากผู้รู้นะครับ คำว่าคนบ้าตรงนี้ไม่ได้หมายถึงคนเสียสตินะครับ แต่กำลังหมายถึงคนประหลาด พูดอะไรแรงๆ พวกทหารมองว่าคนของพระเจ้าไม่มีอันตราย แต่เป็นคนพูดมาก เพ้อเจ้อ และสิ่งที่เยฮูตอบก็ไม่ได้ตอบตรงๆครับ ผู้รู้ให้ความเห็นว่าเป็นการหยั่งเชิงดูว่าคนอื่นจะคิดยังไง และพวกเขารู้แค่ไหน นั่นเป็นเพราะว่าทุกอย่างในโลกของทหารมันดูผิดปกติไปหมดครับ มาแล้วก็พากันเข้าบ้าน แล้วก็หลบออกไปทันทีเลยนะครับ พระธรรม2พงศ์กษัตริย์บทที่9ข้อ12 แต่เขาทั้งหลายพูดว่านั่นไม่จริงบอกพวกเรามาเถิด และท่านตอบว่าเขาพูดอย่างนี้กับข้าพเจ้า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เราเจิมตั้งเจ้าให้เป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอล ทหารเหล่านั้นก็เปิดเผยว่าพวกเขาอยากรู้ความจริง เยฮูจึงตอบสิ่งที่พระเจ้าตรัสผ่านคนของพระเจ้า ให้เราสังเกตนะครับว่าเยฮูไม่ได้บอกว่าเขาเองอยากทำรัฐประหาร แต่พูดว่าพระเจ้าตรัสว่าพระเจ้าเจิมเขาให้เป็นกษัตริย์ในอิสราเอล พี่น้องครับนี่ไม่ใช่ความทะเยอทะยานหรือความอยากส่วนตัว แต่เป็นการเริ่มต้นจากพระเจ้าของพระเจ้านะครับ พระธรรม2พงศ์กษัตริย์บทที่9ข้อ13 แล้วพวกเขาแต่ละคนก็รีบเอาเสื้อผ้าของตนปูรองท่านที่ขั้นบันได แล้วเป่าเขาสั่นแล้วร้องว่าเยฮูเป็นกษัตริย์ พี่น้องครับ ปฏิกิริยาตอบสนองของเหล่าทหารนั้น เป็นสิ่งที่เราคิดไม่ถึงจริงๆนะครับ เพราะไม่มีใครโต้แย้งอะไรเลย ผู้โดยอธิบายว่านี่อาจจะเป็นเวลาที่ทุกคนไม่ไหวกับการปกครองของโยรามแล้ว พี่น้องครับจากคนที่มองว่าคนของพระเจ้าเป็นคนบ้า ตอนนี้เขายอมรับสิ่งที่พระเจ้าตรัสอย่างจริงจัง และยอมประกาศว่าเยฮูเป็นกษัตริย์ สำหรับเรานะครับ บางครั้งเสียงของพระเจ้าบางเรื่องอาจทำให้เราไม่เชื่อหรือสงสัย แต่หากเรื่องนั้นชัดเจนแล้ว ขอให้เราตัดสินใจที่จะเชื่อโดยไม่สงสัยเลยนะครับ พระธรรมโยชูวาบทที่24ข้อ15และถ้าพวกท่านไม่เห็นด้วยที่จะปรนนิบัติพระยาเวห์ท่านก็จงเลือกเสียในวันนี้ว่าท่านจะปรนนิบัติใครจะปรนนิบัติบรรดาพระซึ่งบรรพบุรุษของท่านปรนนิบัติอยู่ในท้องถิ่นฟากตะวันออกของแม่น้ำหรือบรรดาพระของคนอาโมไรในแผ่นดินซึ่งท่านอาศัยอยู่ ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า จะปรนนิบัติพระยาเวห์ พี่น้องครับเรามักประวิงเวลาในการตัดสินใจฝ่ายวิญญาณหรือเราเลือกที่จะเชื่อในถ้อยคำของพระเจ้าโดยบอกตัวเองว่าขอคิดอีกหน่อยขอเวลาอีกนิด แต่หลายครั้งนะครับพระเจ้าทรงพาเรามาอยู่ที่คำถามไม่ใช่ว่าเราจะเลือกเมื่อไหร่แต่หมายถึงคำถามว่าเราจะเลือกอยู่ฝ่ายใคร เพราะการไม่เลือกก็คือการเลือกอย่างหนึ่งแล้วนะครับ พี่น้องครับเมื่อพระประสงค์ของพระเจ้าชัดเจนความเป็นกลางไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไปนะครับพี่น้องครับขอพระเจ้าให้เราเลือกตามพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้าเสมอนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเราพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ชอบธรรมความเที่ยงธรรมเป็นของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดนำที่จะเปิดตาเปิดใจของเราที่จะฟังเสียงของพระองค์ไม่ว่าเสียงนั้นจะไม่ตรงตามใจหรือไม่คุ้นเคยแต่ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่จะไม่เพิกเฉยต่อเสียงนั้นขอทรงโปรดเมตตาที่จะยอมรับพระทัยของพระองค์แม้ว่าสิ่งนั้นจะไม่ตรงตามใจของเราขอทรงโปรดนำให้เราจะเลือกพระองค์เท่านั้นเลือกที่อยู่ฝ่ายพระองค์เลือกที่จะรับใช้พระองค์ ขอทรงโปรดนำให้เราจะชัดเจนที่สุดว่าเราอยู่ฝ่ายพระองค์ขอทรงโปรดเมตตาและนำด้วยพระเจ้าค่ะเราอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ